เปิดเรื่อง ณ ใจกลางมหานครดูไบเมืองแห่งความศิวิไลซ์ที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้าและชีวิตกลางคืนที่ไม่เคยหลับไหลมีข่าวลือเล่าขานถึงสายสืบไร้เงา บุคคลลึกลับที่ไม่เคยมีใครพบเห็นตัวจริงแต่กลับไขคดีปริศนาได้อย่างน่าทึ่งทุกครั้งที่มีคดีใหญ่ตำรวจจะได้รับซองจดหมายปิดผนึกสีดำที่มีคำใบ้ปริศนา ซึ่งนำไปสู่คำตอบราวกับสายสืบคนนั้นรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคนร้ายล่วงหน้า คืนหนึ่งขณะที่สายลมร้อนจากทะเลทรายพัดผ่านอาคารสูงแห่งหนึ่งในเขตเศรษฐกิจดูไบถูกบุกปล้นโดยกลุ่มโจรชุดดำผู้ก่อเหตุหลบหนีไปพร้อมกับเพชรสีฟ้า The Eternal Star มูลค่ากว่าพันล้านภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเพียงเงาสลัวของชายในหน้ากากทิ้งไว้เพียงข้อความหนึ่งบนกำแพงว่า การปล้นครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น เริ่มดำเนินเรื่อง คดีนี้กลายเป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในทันทีตำรวจดูไบทั้งทีมต่างเร่งมือสืบสวนแต่กลับไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมทว่าคืนต่อมาร้อยตำรวจเอกฟาริสหัวหน้าทีมสืบสวนได้รับซองจดหมายสีดำวางอยู่บนโต๊ะทำงาน ภายในซองนั้นมีแค่แผนที่สเก็ตมือและตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดงว่า เริ่มต้นที่เงาค้นหาคำตอบในแสงจันทร์ ร้อยตำรวจเอกฟาริสเริ่มสงสัยสายตาจ้องไปที่แผนที่เขาสังเกตเห็นว่ามันดูคล้ายกับตรอกซอยในย่านเก่าแก่ของดูไบที่เรียกว่าอันบัสตากียา ซึ่งเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยแคบ และอาคารโบราณ เมื่อเขานำทีมไปสำรวจในคืนนั้นแสงจันทร์เต็มดวงส่องผ่านช่องหน้าต่างโบราณเข้าสู่ผนังด้านหนึ่งเผยให้เห็นลวดลายลับที่ซ่อนอยู่ในเงามันเป็นสัญลักษณ์รูปดวงตาและลูกศรที่ชี้ไปยังประตูไม้บานหนึ่ง ฟาริดเปิดประตูเข้าไปพบห้องลับภายในมีเพียงโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยกระดาษเอกสารที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับคดีการลักลอบค้าอัญมณีเถื่อนรายใหญ่ พร้อมข้อความที่เขียนด้วยตัวอักษรเรืองแสงว่า คุณใกล้จะพบความจริง แต่ระวังเงาที่ตามคุณอยู่อาจไม่ใช่เงาของคุณเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นในความมืดฟาริดหันกลับมาแต่ไม่พบใครเขารู้สึก ถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล และทันใดนั้นแสงไฟในห้องก็ดับลง ความมืดเข้าปกคลุมห้องลับร้อยตำรวจเอกฟาริสชักปืนพกออกมาอย่างรวดเร็วเขายืนนิ่งพร้อมตั้งสมาธิเสียงฝีเท้าเงียบหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงหัวใจที่เต้นระรัว มีใครอยู่ที่นี่ ฟาริสถามเสียงเข้มแต่คำตอบกลับเป็นความเงียบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากมุมหนึ่งของห้องคุณอยู่ใกล้คำตอบ แต่อาจไม่พร้อมรับความจริง ฟาริดหันขวับไปตามเสียงแต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าความรู้สึกเย็นเยียบแปลกๆแล่นผ่านแผ่นหลังเขาส่องไฟฉายไปทั่วห้องก่อนพบว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งหล่นอยู่บนพื้น บนกระดาษมีลายมือวัดเขียนไว้ว่า ไปที่ตลาดกลางคืนใต้สะพานแขวนเมื่อเงานาฬิกาชี้เที่ยงคืนคุณจะรู้ ฟาริดหยิบกระดาษขึ้นมาและเดินออกจากห้องพร้อมพยายามทำใจให้สงบเขารู้ดีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้มีความสามารถเหนือความธรรมดา และพวกเขากำลังเล่นเกมกับเขา ตลาดกลางคืนใต้สะพานแขวน เมื่อนาฬิกาเดินใกล้เที่ยงคืนฟาริดในชุดนอกเครื่องแบบยืนแฝงตัวอยู่ในเงามืดท่ามกลางตลาดกลางคืนที่พลุกพล่านกลิ่นเครื่องเทศ และเสียงพูดคุยดังระงมแต่เขากลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ชายสวมชุดคลุมยาวสีดำที่เดินไปยังจุดหนึ่งใต้สะพานคนคนนั้นหยุดอยู่หน้าร้านขายโคมไฟเก่าแก่ก่อนส่งซองกระดาษสีน้ำตาลให้เจ้าของร้าน จากนั้นเขาก็เดินหายไปในความมืด ฟาริดรีบเข้าไปยังร้านขายโคมไฟเจ้าของร้านเป็นชายชราที่ดูเหมือนจะรู้ว่าฟาริดกำลังตามหาอะไร คุณน่าจะมาถูกที่แล้วชายชรากล่าวก่อนยื่นซองกระดาษให้พวกเขาฝากไว้ให้คุณ ฟาริดเปิดซองนั้นออกอย่างระมัดระวังข้างในคือแผ่นกระดาษที่มีข้อความลับเขียนไว้ว่า เงานั้นคือเพื่อนหรือคือศัตรู ทันใดนั้นเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นรอบตลาดเจ้าหน้าที่หลายนายกรูเข้ามาแต่ฟาริดไม่ได้เป็นคนเรียกกำลังเสริมใครบางคนกำลังพยายามปั่นป่วนสถานการณ์ เสียงในวิทยุตำรวจดังขึ้น ร้อยตำรวจเอกฟาริสระวังตัวพวกเราตรวจพบคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับการค้าเพชรเถื่อนในพื้นที่คุณอาจตกอยู่ในอันตราย ฟาริดรู้แล้วว่าเขากำลังตกเป็นเป้าหมายแต่คำถามคือคนที่ดึงเขาเข้าสู่เกมนี้คือมิตรที่พยายามช่วยหรือศัตรูที่กำลังล่อเขาไปสู่กับดัก ฟาริดก้าวถอยหลังอย่างระแวดระวังขณะที่ตำรวจในชุดเกราะกระจายกำลังเข้าตรวจค้นตลาดเสียงฝีเท้าเร่งรีบของพวกเขาสร้างความวุ่นวายให้กับผู้คนในบริเวณนั้นแต่ฟาริดยังคงนิ่งพยายามแยกแยะว่าใครคือมิตรและใครคือศัตรู ชายชราที่มอบซองจดหมายให้เขาเริ่มถอยหายเข้าไปในเงามืดฟาริดรีบคว้าข้อมือของเขาไว้ และถามด้วยน้ำเสียงเข้มงวดคุณรู้จักสายสืบไร้เงาหรือไม่ ชายชราหันมาสบตาเขาดวงตาเต็มไปด้วยความลึกลับ ถ้าคุณต้องการคำตอบจริงๆ คุณต้องตามเงานั้นไป ตามไปที่ไหน ฟาริดถามอย่างรวดเร็ว แต่ชายชรากลับดึงมือออก และชี้ไปยังโคมไฟเก่าในร้านของเขาโคมไฟนั้นมีลวดลายเหมือนสัญลักษณ์ดวงตาที่ฟาริดเห็นในห้องลับก่อนหน้านี้ หยิบมันไปมันจะพาคุณไปยังที่ที่คุณต้องการแต่คุณอาจไม่ชอบสิ่งที่คุณจะพบชายชรากล่าวจบก่อนเดินลับหายไปในฝูงชนราวกับไม่เคยมีตัวตน ฟาริดหยิบโคมไฟขึ้นมามันหนัก และเย็นจนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในเขาพยายามเปิดมันออก แต่ไม่สามารถทำได้โคมไฟนี้ดูเหมือนจะล็อกด้วยกลไกบางอย่าง เสียงวิทยุตำรวจดังขึ้นอีกครั้งฟาริด มีคนเห็นกลุ่มชายต้องสงสัยในตลาดพวกเขากำลังเคลื่อนตัวไปทางสะพานคุณต้องรีบหนีออกมา แต่ฟาริดไม่ฟังคำเตือนเขากลับเลือกเดินตามเงาของชายชราที่หายตัวไป โดยมุ่งหน้าไปยังตรอกเล็กๆหลังร้านค้าเขารู้ว่าคำตอบทั้งหมดอาจซ่อนอยู่ในนั้น ตรอกแห่งเงา เมื่อฟาริดเข้าไปในตรอกเขาสัมผัสได้ถึงความเงียบที่ไม่ปกติลมเย็นพัดผ่านขณะที่เงาของตึกสูงสองฝั่งทำให้ตรอกนั้นมืดสนิททันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนเหล็กกระทบกัน ฟาริดมองไปยังแสงสลัวที่ปลายตรอก และเห็นชายในชุดคลุมสีดำกำลังเปิดประตูเหล็กบานหนึ่งฟาริดรีบตามไปแต่ก่อนจะทันเข้าใกล้ชายคนนั้นก็หันกลับมาช้าๆเผยให้เห็นหน้ากากที่ปิดบังใบหน้า คุณมาช้ากว่าที่ฉันคาดไว้ร้อยตำรวจเอกฟาริสเสียงของชายในหน้ากากเรียบเย็นแต่ทรงพลัง คุณเป็นใคร ฟาริสถามพลางเล็งปืนไปที่เขาคุณคือสายสืบไร้เงาใช่ไหม ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆสายสืบไร้เงา บางทีฉันอาจใช่หรืออาจไม่ใช่แต่คำถามคือคุณพร้อมจะรู้หรือยังว่าความจริงคืออะไร ก่อนที่ฟาริสจะตอบอะไรชายคนนั้นโยนวัตถุบางอย่างลงกับพื้นมันระเบิดออกเป็นควันหนาทึบฟาริสรีบถอยหลังและพยายามมองหาตัวคนร้าย แต่เมื่อควันจางลงประตูเหล็กที่ชายคนนั้นยืนอยู่หน้ามันเปิดแง้มไว้ เบื้องหลังประตูเหล็ก ฟาริสก้าวเข้าไปในประตูเหล็กความมืดมิดปกคลุมทุกด้านมีเพียงเสียงหยดน้ำที่ดังอยู่ในความเงียบเขาใช้ไฟฉายส่องทาง และพบว่าภายในเป็นเหมือนอุโมงค์เก่าแก่ที่ทอดยาว บนผนังอุโมงค์มีภาพวาดโบราณ และสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับอัญมณี ที่ถูกขโมยไป The Eternal Star เขาสังเกตเห็นรอยเท้าบนพื้นนำไปยังประตูบานหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นทางออก แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปจับลูกบิดกลับร้อนจนเขาต้องชักมือกลับมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง คุณเลือกเข้ามาเอง จงยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฟาริดยืนมองประตูที่มีไอร้อนลอยขึ้นอย่างน่าสงสัยเขาใช้ปลอกแขนหนังพันมือก่อนเอื้อมไปจับลูกบิดอีกครั้งคราวนี้เขาสามารถหมุนมันได้แต่ก่อนที่เขาจะเปิดประตูออกเสียงกลไกบางอย่างดังขึ้นจากผนังอุโมงค์ คลิก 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 ฟาริดก้าวถอยหลังในทันทีขณะที่พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นเล็กน้อยผนังทั้งสองข้างค่อยๆเลื่อนออกเผยให้เห็นห้องลับอีกห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจากโคมไฟน้ำมัน ห้องแห่งแสงและเงา ภายในห้องลับนั้นมีแท่นหินตั้งอยู่กลางห้องบนแท่นมีอัญมณีสีฟ้าที่ดูเหมือนจะเป็น The Eternal Star วางอยู่มันเปล่งประกายระยิบระยับจนฟาริดต้องหยุดมองแต่เขารู้ดีว่านี่อาจเป็นกับดัก รอบๆแท่นหินมีเงาลึกลับที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เองเงาเหล่านั้นแผ่ขยายราวกับมีชีวิตฟาริดเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังเขาเงยหน้ามองเพดานพบว่ามีภาพจิตรกรรมที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องราวของอัญมณี มันแสดงถึงชายผู้หนึ่งที่เคยครอบครองอัญมณีนี้เขากลายเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่กลับถูกเงาของตัวเองตามล่าจนสิ้นชีวิต เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหัวของฟาริดคราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง จงเลือกไว้เลย อย่าลืมว่าเงาทุกเงาเกิดจากแสงและแสงที่ส่องแรงที่สุดมักสร้างเงาที่มืดที่สุด ฟาริดเริ่มรู้สึกถึงความกดดันรอบตัวเขายกโคมไฟเก่าที่ได้จากชายชราขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้งเมื่อส่องแสงจากโคมไฟลงบนอัญมณี The Eternal Star เงาที่เคลื่อนไหวรอบๆห้องเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง เงาเหล่านั้นรวมตัวกันกลายเป็นรูปร่างของชายในหน้ากากสีดำที่เขาพบก่อนหน้านี้ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าแท่นหินสายตาของเขามองตรงมาอย่างฟาริด คุณมาถึงจนได้ ชายในหน้ากากพูดเสียงเรียบ แต่คำถามคือคุณจะเดินหน้าต่อหรือจะถอยหลังกลับ ถ้าคุณคือสายสืบไร้เงาทำไมถึงเล่นเกมนี้กับผม ฟาริดถามเสียงดังอย่างหงุดหงิด ชายในหน้ากากหัวเราะเบาๆ ผมไม่ใช่สายสืบไร้เงาผมก็แค่เงาหนึ่งในเกมนี้เงาที่คุณสร้างขึ้นจากการตัดสินใจของคุณเอง ฟาริดขมวดคิ้วเขาพยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เขามีแต่คำพูดของชายคนนั้นทำให้ทุกอย่างยิ่งสับสนเขาก้าวเข้าไปใกล้แท่นหินแต่ชายในหน้ากากยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขา ถ้าคุณแตะอัญมณีคุณจะได้คำตอบทุกอย่างที่คุณต้องการแต่คุณจะเสียบางอย่างไปบางอย่างที่อาจไม่มีวันได้กลับคืนมา บางอย่าง อะไรล่ะฟาริดถามด้วยความสงสัย ชายในหน้ากากเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบตัวตนของคุณเอง ฟาริสลังเลเขายืนอยู่ตรงนั้นรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเสียงในหัวของเขายังคงกระซิบเหมือนพยายามชักจูง ให้เขาทำตามบางสิ่งแต่ลึกๆเขาเริ่มสงสัยว่าใครคือศัตรูที่แท้จริงในเกมนี้ ผมต้องการความจริงฟาริดกล่าวก่อนก้าวเท้าไปยังแท่นหิน ฟาริดยืนอยู่ตรงแท่นหินห่างจากอัญมณีเพียงไม่กี่ก้าวหัวใจเขาเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น และความระแวงเขาเอื้อมมือไปใกล้ The Eternal Star ขณะที่เงาลึกลับรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นราวกับมีบางสิ่งที่ไม่อยากให้เขาสัมผัสอัญมณีนี้ คุณแน่ใจแล้วหรือชายในหน้ากากถามเสียงเยือกเย็น แต่ครั้งนี้ดูเหมือนมีร่องรอยของความห่วงใยเจืออยู่ในน้ำเสียง ฟาริดไม่ตอบเขากลั้นใจ และคว้าอัญมณีไว้ในมือทันที การเปลี่ยนแปลง ทันทีที่เขาสัมผัส The Eternal Star ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนพื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวแสงสีฟ้าสว่างเจิดจ้าปกคลุม ห้องเงาลึกลับทั้งหมดที่เคยล้อมรอบเขากลับหายไปในทันที แต่กลับกลายเป็นภาพเหตุการณ์บางอย่างที่ฉายขึ้นตรงกลางห้องเหมือนฉายภาพยนตร์ในอากาศ มันเป็นภาพของชายในหน้ากากคนเดิม แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้สวมหน้ากากใบหน้าของเขาเผยให้เห็นชายหนุ่มที่ดูคล้ายกับฟาริดเองในวัยหนุ่ม นี่มันอะไรกัน ฟาริดพึมพำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ภาพเหตุการณ์ดำเนินต่อไปเผยให้เห็นชายหนุ่มในภาพกำลังขโมย The Eternal Star จากพิพิธภัณฑ์เขาวางแผนอย่างรอบคอบทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณอย่างแม่นยำเหมือนสายสืบผู้ช่ำชอง แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ฟาริดเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้เขากระซิบกับตัวเองนี่หมายความว่า สายสืบไร้เงาคือ ก่อนที่เขาจะพูดจบภาพฉายหายไปทิ้งไว้เพียงความมืดอีกครั้ง และทันใดนั้นชายในหน้ากากปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าฟาริดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง ซึ่งเป็นใบหน้าของฟาริดเองทำไมฟาริสตะโกนด้วยความตกใจ ชายที่หน้าตาเหมือนฟาริดเพียงยิ้มบางๆ คุณเคยเป็นฉันและฉันเคยเป็นคุณเราทั้งสองคือหนึ่งเดียวกันเงาที่คุณเห็นก็คือตัวตนของคุณเอง ในอดีตอัญมณีนี้ไม่ได้ให้คำตอบแต่มันสะท้อนความจริงในใจของคุณเอง ฟาริดรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายความสงสัยทั้งหมดเริ่มกระจ่างขึ้นเขาเคยเป็นสายสืบไร้เงาในอดีต แต่ความทรงจำนั้นถูกลบออกไปเพราะอัญมณีนี้ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ถ้าอย่างนั้น ฟาริดพยายามตั้งสติทำไมผมถึงจำอะไรไม่ได้ ทำไมผมถึงถูกดึงกลับมาที่นี่ ชายที่เหมือนเขาตอบอย่างเรียบเฉย คุณเลือกที่จะลืมแต่การเลือกครั้งนั้นไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งที่คุณเคยเป็นยังคงตามหลอกหลอนคุณในเงาคุณคิดว่าคุณเป็นนักสืบแต่คุณลืมไปแล้วว่าคุณคือโจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดูไบ ฟาริดยืนอึ้งเขาเริ่มนึกถึงภาพเหตุการณ์บางอย่างในหัวภาพที่เคยถูกลบเลือนกลับมาอย่างช้าๆภาพของเขากำลังหนีจากตำรวจภาพของเขาที่ปลอมตัวเป็นคนอื่นภาพของเขาที่ซ่อนอัญมณีนี้ไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไง ฟาริดถามเสียงแผ่ว ชายในเงาหันหลังกลับไปเขายิ้มอีกครั้งจงทำสิ่งที่ถูกต้องฟาริดแต่จงระวังการเปิดเผยความจริงอาจเป็นอันตรายมากกว่าการเก็บมันไว้ ทันใดนั้นชายในเงาค่อยๆจางหายไปทิ้งฟาริดไว้ในห้องลับพร้อมกับ The Eternal Star ที่เปล่งประกายอยู่ในมือ ฟาริดรู้แล้วว่าทุกการตัดสินใจของเขานับจากนี้จะเปลี่ยนแปลงทั้งอดีตและอนาคต แต่เขายังไม่รู้ว่าเงาที่ตามเขามาจะกลับมาอีกเมื่อใด ฟาริดยืนอยู่ในความเงียบสายตาจ้องมองอัญมณีในมือ The Eternal Star ที่ดูเหมือนจะหนักขึ้นทุกวินาทีไม่ใช่เพราะน้ำหนักของมัน แต่เพราะภาระของความจริงที่มันเปิดเผยเขารู้ว่าชายในเงาพูดถูกทุกการกระทำในอดีตของเขาเป็นเหมือนเงาที่ไม่เคยหายไปแต่ตอนนี้เขาต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปทางไหน กลับสู่โลกภายนอก ฟาริดหายใจลึกก่อนเก็บอัญมณีไว้ในกระเป๋าเสื้อเขาเดินออกจากห้องลับผ่านประตูเหล็ก ที่เปิดอ้าไว้เสียงตลาดกลางคืนใต้สะพานแขวนกลับมาอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้คนยังคงจับจ่ายซื้อขายเหมือนเดิม แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิมฟาริดรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องเขาจากทุกมุม เขามองไปยังกลุ่มตำรวจที่ยังค้นหาผู้ต้องสงสัยในตลาดเขาเลือกที่จะเดินออกมาเงียบๆ โดยไม่ดึงดูดความสนใจเบาะแสใหม่ เมื่อเขามาถึงรถยนต์ที่จอดซ่อนไว้ฟาริดดึงโคมไฟเก่าขึ้นมาดูอีกครั้งเขาพลิกมันไปมาอย่างละเอียดก่อนพบร่องรอยสลักเล็กๆที่ฐานโคมไฟมีตัวเลข 1917 และสัญลักษณ์รูปปีกนก 1917 นี่มันอะไรอีก ฟาริดพึมพำเขาจำได้ว่าในแฟ้มคดีที่เขาตรวจสอบก่อนหน้านี้มีสถานที่แห่งหนึ่งในดูไบที่เชื่อมโยงกับ P1917 นั่นคือโกดังร้างที่อยู่ติดกับท่าเรือ อาจเป็นที่นั่น เขาคิดในใจก่อนจะตัดสินใจขับรถไปยังจุดหมายใหม่ โกดังร้างริมท่าเรือ ฟาริดมาถึงโกดังร้างในช่วงใกล้รุ่งสางสถานที่นั้นเงียบสงบเกินไปมีเพียงเสียงคลื่นทะเล และนกที่บินวนอยู่เหนือศีรษะ เขาเดินเข้าไปในโกดังมีรอยแตกร้าวบนกำแพง และฝุ่นที่ปกคลุมทุกมุมบรรยากาศ เต็มไปด้วยกลิ่นอับของไม้และโลหะแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาคือกล่องไม้ใบใหญ่ ที่วางอยู่ตรงกลางโกดังมันมีสัญลักษณ์รูปปีกนกสลักไว้เหมือนกับที่เขาเห็นบนโคมไฟ ฟาริดค่อยๆเปิดกล่องไม้ในนั้นมีเอกสารเก่าแผนที่โบราณ และซองจดหมายที่ผนึกไว้ด้วยขี้ผึ้งสีแดงเขาดึงจดหมายออกมาและเปิดมัน ความจริงที่ซ่อนอยู่ ข้อความในจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆแต่คมชัด ถึงผู้ที่ค้นพบอัญมณี The Eternal Star คุณคือผู้ถูกเลือกแต่จงรู้ไว้ว่าทุกสิ่งมีราคา ที่ต้องจ่ายหากคุณเลือกเดินหน้า ต่อคุณจะไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเดิมได้อีก ทุกความลับที่คุณเปิดเผยจะนำมาซึ่งศัตรูใหม่ และทุกมิตรภาพที่คุณมีอาจกลายเป็นคำหลอกลวง ฟาริดกำจดหมายแน่นหัวใจเขาเต้นรัวคำเตือนในจดหมายทำให้เขานึกถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุดในกรมตำรวจ หรือพวกเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆจากมุมมืดในโกดังฟาริดหันไปทันที พร้อมชักปืนออกมาจากซอง ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนแต่ไม่มีเสียงตอบ เงาหนึ่งเลื่อนผ่านไปเร็วเกินกว่าจะจับได้ มันเหมือนเงาที่เขาเจอในห้องลับแต่คราวนี้ดูเหมือนมันจะมีจุดมุ่งหมายชัดเจน นายมาที่นี่ช้าไปฟาริดเสียงจากเงาดังขึ้นทุ้มลึกและเย็นชา ฟาริดเริ่มรู้แล้วว่าคืนนี้ จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปและผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ อาจใกล้ตัวเขากว่าที่เขาคิด ฟาริดมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังเงานั้นเคลื่อนที่เร็ว และเงียบเหมือนกำลังเล่นเกมจิตวิทยา กับเขาเขาเล็งปืนไปยังมุมหนึ่งของโกดัง แต่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ออกมาเดี๋ยวนี้ เขาตะโกนน้ำเสียงเจือความหงุดหงิดและสงสัย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นราวกับมาจากทุกทิศทางในเวลาเดียวกันนายคิดว่านายรู้ทุกอย่างแต่ความจริงคือนายไม่รู้อะไรเลย ฟาริดยืนนิ่งเขาเริ่มจับทางบางอย่างได้เงานี้ไม่ใช่เงาธรรมดามันเหมือนมีชีวิต และความตั้งใจแต่ความตั้งใจนั้นยังคลุมเครือ นายต้องการอะไร ฟาริดถามพลางถอยไปใกล้กล่องไม้เพื่อปิดหลังตัวเอง เสียงเงาตอบกลับอย่างเรียบเฉย ไม่ใช่ฉันที่ต้องการแต่นายต่างหากที่ต้องการคำตอบ นายพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่นายทำไว้หรือยัง การเผชิญหน้า ทันใดนั้นเงาที่เคลื่อนที่ก็รวมตัวกันกลายเป็นรูปร่างของชายในชุดดำใบหน้าของเขายังถูกปกคลุมด้วยหน้ากากแต่ครั้งนี้มันดูแตกต่างหน้ากากนั้นไม่ใช่โลหะหรือผ้าแต่มันเหมือนประกอบขึ้นจากเงาที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา นายยังจำฉันไม่ได้ใช่ไหม ชายในหน้ากากถามน้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยฟังดูคล้ายกับเสียงของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของฟาริดที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน นายคือใคร ฟาริดถามพลางพยายามเชื่อมโยงความคิดทั้งหมดในหัวนายเกี่ยวข้องอะไรกับอัญมณีนี้ ฉันคือผู้ที่นายเคยไว้ใจที่สุด และฉันก็คือผู้ที่นายหักหลังโดยไม่รู้ตัวชายในหน้ากากตอบขณะที่เขาก้าวเข้าใกล้ฟาริดทีละก้าว ฟาริดเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างความทรงจำที่เขาคิดว่าถูกลืมกลับมาเป็นภาพแวบๆเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ในห้องมืดกับชายอีกคนหนึ่งที่กำลังโต้เถียงเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับอัญมณี อดีตที่ถูกเปิดเผย นายโกหก ฉันไม่เคยหักหลังใคร ฟาริดพูดเสียงดังแต่ความมั่นใจเริ่มลดลง ชายในหน้ากากหัวเราะอย่างเย้ยหยันจำให้ดีสิฟาริดในคืนที่นายได้อัญมณีนี้มามีคนตายไปกี่คน นายคิดว่าคำตอบทั้งหมดที่นายได้มานั้นปราศจากราคาที่ต้องจ่ายหรือ ฟาริดพยายามรวบรวมภาพในหัวคืนที่เขาได้รับภารกิจ ให้สืบสวนเกี่ยวกับอัญมณี The Eternal Star กลับมาเป็นภาพชัดเจนขึ้นมีการดวลปืนมีการทรยศ และมีใครบางคนที่เขาปล่อยทิ้งไว้ข้างหลัง มา เป็นไปไม่ได้ฉันไม่ได้ฆ่าใคร ฟาริดกล่าวปฏิเสธ แต่เสียงของเขาเริ่มสั่นไหว นายอาจไม่ได้เหนี่ยวไกเอง แต่นายเป็นคนเลือกเส้นทางนั้นทุกเงามีต้นกำเนิดจากแสง นายคือต้นกำเนิดของฉันฟาริด และฉันจะไม่ปล่อยให้นายหนีจากอดีตอีกต่อไป เกมแห่งการตัดสินใจ ชายในหน้ากากยื่นมือไปทางฟาริดขณะที่แสงจากอัญมณีในกระเป๋าของเขาเริ่มเปล่งประกายแรงขึ้นเรื่อยๆ เลือกซะฟาริดชายในหน้ากากพูด นายจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่นายทำไว้ หรือจะหลบซ่อนต่อไปในความมืดเหมือนที่นายทำมาตลอด ฟาริดรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นเขารู้ว่าทางเลือกนี้ไม่ใช่แค่เพื่อเขาเอง แต่ยังส่งผลถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีนี้ ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ฟาริดพูดเสียงหนักแน่นเขาดึงอัญมณีออกมาจากกระเป๋าและยื่นมันไปยังชายในหน้ากาก ทันใดนั้นห้องทั้งโกดังก็สว่างจ้าเงาทั้งหมดกระจัดกระจายออกไปเหมือนควัน ชายในหน้ากากหายตัวไปในพริบตาแต่เสียงของเขายังคงดังก้องในอากาศ ความจริงอาจปลดปล่อยนายแต่ก็อาจทำลายนายได้เตรียมตัวให้พร้อมฟาริด ความลึกลับใหม่ เมื่อแสงจางลงฟาริดพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวในโกดังมีเพียงอัญมณีที่ดับแสงลงในมือและซองจดหมายอีกฉบับที่วางอยู่บนกล่องไม้ เขาเปิดซองจดหมายออกข้างในมีข้อความสั้นๆเขียนไว้ว่า กลับไปยังจุดเริ่มต้นทุกคำตอบอยู่ที่นั่น ฟาริดรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ยังไม่จบและจุดเริ่มต้นที่จดหมายกล่าวถึงอาจหมายถึงสถานที่แรกที่เขาเคยพบ The Eternal Star แต่ที่นั่นมีเพียงความทรงจำที่เขาไม่อยากเผชิญหน้าอีก เขาหายใจเข้าลึกเตรียมตัวเดินทางกลับไปยังอดีตของเขาเอง ฟาริดยืนมองข้อความในจดหมายอย่างพินิจพิเคราะห์คำว่า จุดเริ่มต้นหมุนวนอยู่ในหัวเหมือนปริศนาที่ไม่มีคำตอบภาพความทรงจำของสถานที่แห่งแรกที่เขาได้เจอ The Eternal Star เริ่มค่อยๆชัดขึ้นในจิตใจ มันคือพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งใจกลางดูไบสถานที่ที่เขาเคยได้รับมอบหมายให้ปกป้องอัญมณีนี้ แต่กลับกลายเป็นจุดที่มันหายไปในคืนแห่งความสับสน ย้อนกลับสู่พิพิธภัณฑ์ ฟาริดขับรถมุ่งหน้าสู่พิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนแสงไฟจากตึกระฟ้ารอบๆดูไบเปล่งประกายสะท้อนกับกระจกหน้ารถแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความกังวล เมื่อเขามาถึงพิพิธภัณฑ์มันเงียบสงบเกินไปประตูด้านหน้าถูกล็อกอย่างแน่นหนาแต่ฟาริดเคยเป็นนักสืบที่ช่ำชองการบุกเข้าไปไม่ใช่ปัญหา การค้นหาในเงามืด ภายในพิพิธภัณฑ์มืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์เล็กน้อยที่สาดส่องผ่านหน้าต่างเขาเดินผ่านนิทรรศการต่างๆที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของดูไบ แต่มุ่งตรงไปยังห้องจัดแสดงที่เคยเก็บ The Eternal Star เมื่อเขาเปิดประตูห้องจัดแสดงความทรงจำครั้งเก่าก็ถาโถมเข้ามาเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในหัวภาพของเขาที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มโจรที่บุกเข้ามาในคืนนั้นและใบหน้าของใครบางคนที่หักหลังเขา โต๊ะที่เคยจัดแสดงอัญมณียังอยู่ที่เดิมแต่บนโต๊ะมีเพียงแค่เศษแก้วที่แตกละเอียด และเศษกระดาษเก่าๆ ความลับที่ซ่อนอยู่ ฟาริดหยิบกระดาษเก่านั้นขึ้นมาข้อความบนกระดาษดูเหมือนจะเป็นรหัสตัวเลข และตัวอักษร 13 CN 55 2E พิกัด ฟาริดพูดกับตัวเองขณะที่เขาเปิดโทรศัพท์เพื่อค้นหาตำแหน่งดังกล่าว พิกัดชี้ไปยังเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งนอกชายฝั่งของดูไบเกาะที่ไม่มีชื่อและแทบไม่มีใครรู้จัก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกฟากของห้องฟาริดรีบหันไปพร้อมชักปืนขึ้นเตรียมพร้อม ฉันรู้ว่านายจะมาที่นี่เสียงคุ้นหูดังขึ้นพร้อมกับร่างของชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืด มันคือคาลิดเพื่อนร่วมงานเก่าของฟาริดที่เขาเคยไว้ใจที่สุดแต่คาลิดหายตัวไปในคืนเดียวกับที่ The Eternal Star ถูกขโมย เผชิญหน้ากับอดีต คาลิด นี่นาย ฟาริดพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นายอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม คาลิดหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ได้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างแต่ฉันรู้มากกว่านายคิดมากนักฟาริด นายคิดว่าอัญมณีนี้เป็นเพียงสิ่งล้ำค่าแต่จริงๆ แล้วมันเป็นกุญแจ ที่จะเปิดประตูสู่พลังที่นายไม่เคยจินตนาการได้ พลัง ฟาริดถามด้วยความสงสัย นายกำลังพูดถึงอะไร นายจะได้รู้ถ้านายไปถึงเกาะนั้น คาลิดตอบพลางยิ้ม แต่จงรู้ไว้ว่านายไม่ได้เป็นคนเดียวที่ตามหามัน มีคนอีกมากมายที่ต้องการมันและพวกเขาไม่ลังเลที่จะฆ่า การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้น คาลิดยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ฟาริดนี่คือสิ่งที่นายต้องการถ้านายอยากได้คำตอบทั้งหมด นายต้องไปที่เกาะนี้แต่จงเตรียมตัวให้ดีมันจะไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อน ฟาริดหยิบกระดาษมาดูมันเป็นแผนที่ของเกาะพร้อมสัญลักษณ์ลึกลับที่เขาไม่เข้าใจ แล้วนายละฟาริดถามนายจะไปด้วยหรือไม่ คาลิดส่ายหัว ไม่ใช่ตอนนี้ฉันมีหน้าที่ของฉันแต่นายจะได้เจอฉันอีกครั้งเร็วๆนี้เชื่อฉันเถอะ ก่อนที่ฟาริดจะถามอะไรเพิ่มเติมคาลิดก็หายไปในความมืดทิ้งเขาไว้กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ และเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ฟาริดรู้ว่าการเดินทางไปยังเกาะลึกลับจะเปลี่ยนทุกอย่างเขาตัดสินใจ ที่จะไปต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เงาที่ใกล้เข้ามา ขณะที่ฟาริดเดินออกจากพิพิธภัณฑ์เขารู้สึกได้ถึงเงาลึกลับที่เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังตามเขามา การเดินทางครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่การค้นหาอัญมณี หรือคำตอบแต่เป็นการเผชิญหน้ากับศัตรูที่เขายังไม่รู้ตัว ฟาริดรู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศราวกับมีบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวรอบตัวเขาเขาหันไปมองทุกทิศทางราวกับมีสายตาหลายคู่ที่กำลังจับจ้องมาที่เขาในความมืด เขารู้ดีว่าไม่ใช่แค่เพียง The Eternal Star ที่ทำให้เขาตกอยู่ในความเสี่ยงนี้ แต่เป็นความลับที่มันซ่อนอยู่และผู้ที่แสวงหามันต่างหากที่เป็นภัยจริงๆ เกาะลึกลับ ฟาริดมาถึงท่าเรือเล็กๆที่ใกล้เกาะตามพิกัดที่คาลิดให้มาท่ามกลางความเงียบสงบของท้องทะเลรัตติกาลเขายืนอยู่บนเรือเล็กที่กำลังพาเขาไปยังจุดหมาย ไม่ไกลจากเกาะนั้นทะเลเริ่มมีลมพัดแรงขึ้นคลื่นที่สูงขึ้นราวกับเตือนเขาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นฟาริดกำหมัดแน่นและจ้องไปยังเส้นขอบฟ้าที่มืดมิด สิ่งที่รออยู่ข้างหน้านี้จะไม่ใช่แค่ความลับแต่เป็นการต่อสู้ที่ต้องชนะเขาพูดกับตัวเองเสียงต่ำการค้นพบครั้งใหม่เมื่อเขามาถึงเกาะฟาริดพบว่ามันไม่เหมือนเกาะใดที่เขาเคยเห็นมาก่อนผิวดินมันแห้งแล้งและไม่มีร่องรอยของชีวิตสัตว์หรือพืชผักที่เติบโตบนเกาะนี้เลยแต่สิ่งที่ทำให้ฟาริดตกใจมากที่สุดคือสิ่งที่เขาพบหลังจากเดินลึกเข้าไปในเกาะท่ามกลางป่าทึบที่เต็มไปด้วยหินและเถาวัลย์เขาพบวิหารเก่าๆที่ถูกซ่อนอยู่จากสายตาของผู้คนวิหารนั้นสร้างขึ้นจากหินสีดำล้วนดูเหมือนจะมีอายุหลายร้อยปีแต่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์โครงสร้างมีลักษณะคล้ายกับวิหารโบราณที่เขาเคยศึกษาในตำราฟาริดก้าวเข้าไปภายในวิหารเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปทั่วภายในเต็มไปด้วยแสงสลัวจากไฟที่ติดอยู่ตามผนังวิหารนี้ดูเหมือนจะถูกใช้ในการพิธีกรรมบางอย่างและสิ่งที่อยู่ตรงกลางวิหารคือลูกแก้วสีดำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยรอยสลักลึกลับฟาริดเดินเข้าไปใกล้ลูกแก้วนั้นและสัมผัสมันด้วยมือความรู้สึกเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาความลับที่ถูกปิดบังทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นในหูของฟาริดมันเริ่มแล้วฟาริดหันไปทันทีแต่ไม่พบใครเขามั่นใจว่าเสียงนั้นไม่ใช่จากคนทั่วไป ลูกแก้วเริ่มส่องแสงอ่อนๆและแผ่นหินด้านข้างก็เริ่มเคลื่อนไหวห่างจากเขาไม่ไกลนักกลุ่มสัญลักษณ์ลึกลับที่ซ่อนอยู่ในหินเริ่มถูกเปิดเผยออกมาฟาริดเห็นรหัสบางอย่างที่ถูกสลักไว้บนผนังหัวใจของเขาหนักหน่วง นี่คือคำตอบของทุกอย่างฟาริดพึมพำสัญลักษณ์เหล่านั้นไม่ใช่เพียงแค่รหัสธรรมดาแต่เป็นคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับอัญมณี The Eternal Star และบุคคลที่เขาเคยคิดว่าคุ้นเคยคำทำนายเหล่านั้นพูดถึงพลังที่สามารถควบคุมได้แต่มีราคาแพงเกินกว่าจะจ่ายการแสดงตัว นายไม่ควรมาในที่นี้ฟาริดเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากมุมมืดของวิหารฟาริดหันไปทันทีและเขาเห็นชายคนหนึ่งในชุดดำยืนอยู่ใบหน้าของเขาถูกปกคลุมด้วยหน้ากากสีดำทึบเหมือนกับชายในเงาที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้คาลิดฟาริดถามเสียงแหบแห้งไม่ใช่คาลิดชายคนนั้นตอบเสียงนิ่งฉันคือตัวตนที่แท้จริงเบื้องหลังทั้งหมดนี้ฉันคือผู้ที่คอยเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของนายฟาริสตระหนักได้ในทันทีว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ไม่ใช่คาลิดแต่คือใครบางคนที่ลึกลับกว่าที่เขาคิดชายในหน้ากากเดินเข้ามาใกล้ลูกแก้วสีดำและยื่นมือออกไปนายมาที่นี่เพื่อหาคำตอบฟาริดแต่คำตอบที่นายจะได้จะไม่ใช่สิ่งที่นายคาดหวังความมืดที่ครอบงำทำไมถึงต้องทำแบบนี้ฟาริดถามเสียงสั่นพวกคุณต้องการอะไรจากฉันเพราะนายคือผู้ที่เลือกเส้นทางนี้มาตั้งแต่แรกฟาริดชายในหน้ากากตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชานายคือคนเดียวที่สามารถทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปได้ทันใดนั้นความมืดภายในวิหารเริ่มแผ่ขยายออกไปราวกับมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ฟาริด นายจะต้องเลือกฟาริด เลือกว่าจะทำอะไรกับอำนาจนี้ ฟาริดรู้สึกได้ถึงพลังที่หลั่งไหลเข้ามาในตัวเขามันคือพลังที่มาจาก The Eternal Star และจากการเลือกของเขาเองเขามองไปยังชายในหน้ากากที่ยืนอยู่ตรงหน้ารู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้ จะเป็นการตัดสินโชคชะตาของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีนี้ ถ้านายต้องการที่จะควบคุมพลังนี้ ฟาริดพูดด้วยเสียงหนักแน่น นายต้องเผชิญกับผลที่ตามมา ชายในหน้ากากยิ้มอย่างเย็นชาใช่ ฉันรู้ว่ามันจะต้องมีราคาแพง แต่เราทุกคนต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งที่เราอยากได้ ฟาริดหันไปยังลูกแก้วสีดำที่อยู่ตรงกลางวิหารดวงตาของเขาจับจ้องไปยังรหัสลึกลับที่ปรากฏขึ้นจากแสงที่ส่องออกมาจากลูกแก้วนั้น ความจริงทั้งหมดกำลังถูกเปิดเผยให้เขาเห็นในตอนนี้ ฟาริดลึกซึ้งในความคิดเขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ลูกแก้ว และวางมือของเขาลงบนมันพลังบางอย่างที่ลึกลับ และทรงพลังเริ่มส่งผ่านจากลูกแก้วเข้าสู่ร่างของเขา นี่คือทางเลือกสุดท้ายของฉัน ฟาริดพูดเสียงเบาแต่แน่วแน่ ฉันจะไม่ปล่อยให้พลังนี้ตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่เข้าใจความหมายของมัน ท่ามกลางแสงสว่างที่เริ่มจางลงชายในหน้ากากค่อยๆหายตัวไปราวกับว่าทุกสิ่งที่เขาทำมานั้นไม่เคยมีจริง ฟาริดยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบภายในวิหารลูกแก้วสีดำที่ตอนนี้ไม่มีพลังอีกต่อไปเขารู้ว่าแม้ว่าจะได้คำตอบแล้วแต่การเดินทางของเขายังไม่จบ ทุกสิ่งที่เขาผ่านมาจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ฟาริดจะต้องใช้ความรู้ที่ได้จากการเดินทางครั้งนี้ เพื่อปกป้องไม่ให้พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งถูกใช้อย่างผิดวิธี ในที่สุดฟาริดตัดสินใจที่จะเก็บอัญมณี และความลับนี้ให้ลึกสุดในใจเขากลับออกจากวิหารท่ามกลางคืน ที่มืดมิดพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้ทำลายโลกที่เขารัก จบ